เอ ไม่มีจริงๆด้วย ตัว โอเคครับว่า หามุมไม่ได้ครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มี ไม่ระบุร่องให้เรางานแบรนด์มันจะแบบ อันนี้แบรนด์ขั้นสูงครับมันจะไม่ค่อยระบุให้เรา ทีนี้ฐานมันเนี่ยจิ๋วแน่นอนครับ โอ้โห อันนี้ผมอันนี้ไม่ได้อันนี้ผมยังไม่เคยเปิดเองด้วยนะฮะเนี่ย
ค่ะ
ฐานตัวนี้ก็ของเขาเลยของนุ่นเลยอะ ครับถ้าเป็นเบอร์ตามเขาเนาะเบอร์ตามเขาก็แค่ร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ เปลี่ยนเลยค่ะ
ลีนาต้าเจ็ด สามเจ็ดเก้าเหลือก้อนสุดท้ายนะครับ แค่สามเจ็ดเก้า ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะผมขอส่องให้ชัวร์ๆครับว่าเบอร์ตาม ตามเขามันเบอร์ที่ผมเอาให้หรือเปล่า ใช่ ครับนาฬิกาเป็นอะไรมาครับ
เรือนทัน
ครับสักครู่นะครับประมาณสัก ไม่เกินสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ โอเค ลูกอาตุกลูกอาตัวเล็ก ส่วน ยู เอส Submarine ไม่น่าเกินร้อยครับอย่างดี ตัวนี้มันเล็กกว่าเขาครับ มาเลยตัวเล็กสุดตัวเล็กสุดมาเลย อีก อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ตัวนี้ดีกว่า ซื้อไปใช้มั่งก็ได้นะครับ จะได้คุ้มครับดู มันใช้ได้ทุกงานเลยนะครับเนี่ย สวยมากครับตัวนี้
เก็บใส่ตู้จนลืม ไอ้หนุ่ม
ก็ตั้งเวลานะครับตอนนี้ก็สองทุ่มกับอีกสิบสิบสามนาที โอเค นะครับอันนี้หนึ่งเรือน นี่ก็จะใช้เป็น
ดีนะยังงาม
ฝาน็อต ตัวนี้ตัวนี้ง่ายกว่าตัวนั้นฮะตัวนั้น พิธีตองเยอะครับเพราะว่าเป็นไซโก้
เออช่วย ช่วยปรับตัวนี้ให้ด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เวลามันไม่ตรง
ได้ครับ
ตัวเลข
สักครู่นะครับ ว้าว แต่ ยู เอส Submarine ตัวนี้กลับกลายว่าไม่ได้กินร้อยเดียว มันบมันบางฮะ
ค่ะ
กลายเป็นร้อยสี่เท่ากัน
ได้ค่ะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นนะ แต่บาง
เปลี่ยนเลยค่ะ
แต่แต่บางครับ คนละเบอร์กันแต่บางกว่า
พี่เสกไปแล้วตัวนี้งาม
ไปเลย
คนใจดี
ตัวนี้ใช้เครื่องญี่ปุ่นเหมือนกันฮะ
เสื้อขาวนี่
เวอร์
สวย ใช่ปะ
ที่มันเฮ็ดแต่เสือออกมาขายนะครับ เขาบ่ให้เขาเบิ่งบอลเด้เฮ็ดแต่เสือเสือออกมาโคตรหลาย ขายแต่เสือ
ใส่สลับกันยังคุ้มเลยครับ มันก็สวยเนาะ ยู เอส Submarine
เธออยากได้ยางมัดผมอันนั้นอ่ะ ซีซีอ่ะ
อยากได้คุณไปไหน
วันนี้ก็จะมีวันที่ด้วย สองทุ่มกับอีกสิบหกนาทีนะฮะ วันที่สิบเก้า ครับ ได้แล้วฮะ ขอเรียนนั้นเลยครับ อันนี้ไม่น่านาน สองทุ่ม นี่ สองทุ่ม เวลาธรรมดาจะเป็นช่องนี้นะครับ มาไปสองทุ่มครึ่งเนาะ ตอนนี้ สองทุ่มสิบหก
ปรับเองไม่ได้ ยิ่งปรับยิ่งมั่ว
ครับ ถ้าโดดปุ่มมันก็มันจะมีช่วงเวลาเอออีกอันหนึ่งด้วยนะครับ
นะคะ
นิ้วนิ้วไม่ถึงครับ เอ๊ะ ไม่ฮะ ตอนนี้ก็คือว่าปุ่มเนี่ย เกิดการไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหม
ต้องเช็คที่ปุ่มก่อนครับ ยังต้องเช็คที่ปุ่ม ต้องเช็คที่ปุ่มก่อนนะครับ ว่ามันทำไมมันกดไม่ติดเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอเช็ค เช็คตัวนี้เขา
เดี๋ยวไปเบิ่งยางมัดผม
นั้นอันนั้นต้องเปิดเยอะ เดี๋ยวขอตัวนี้ให้เขาก่อน ปุ่มมันไม่ติด ตัวนี้ก็แบนเหมือนกัน คาซิโอนะครับ งานแท้ครับ นิ่งสนิทเหมือนกันเนาะ มาไม่มันไม่มีกระดิกเลย คุ้มครับ แต่ว่าช่วงช่วงทันถ้าเปลี่ยนถ่านดีๆอ่ะปล่อยนิ่งสนิทได้ครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผลกระทบนะครับ ถ้าใช้ถ่านดีๆนะ แต่ถ้าทิ้งไว้เป็นปีก็ไม่ดีฮะ
อันนี้ไงทิ้งเป็นปีสองปีแล้วมั้งใช่
อันนี้เหรอครับ อันอันนี้หยุดมาเป็นปีแล้วเหรอครับ
สองปีเพราะว่าเจ้าของนาฬิกาเขาเสีย
โอ้ อ้าวเหรอ
ใช่ ที่
แล้วแกแล้วก็แกก็ไม่ฝากบอกนะครับว่าเอาในรีบเอาในการ
<coughs> ของแกมีอยู่สามเรือนเนี่ยคาซิโอหมดเลย
แกเสีย แกเสีย โอ
เรือนเนี้ยซื้อให้สั่งให้แกเองเรือนเนี้ยเป็นคนสั่งให้แกเอง
้ อืม ก็คือเป็นพี่น้องกัน
เป็นเป็นพี่สาวแฟน
โอ
แล้วแกเสียมาสองปีแล้วนาฬิกาแกก็ตายมาสองปีแล้วเหมือนกัน
้ ครับตัวนี้ก็ร้อยเดียวเนาะครับอย่างดีเลย
น่าจะมากับเครื่องเลยแหละอันนั้นน่ะ
ใช่ครับ
จ้ะ
ใช่ครับ มาใช้เป็น รีแทนครับสวิตครับ ใช้ยาวเหมือนกันไม่ต้องห่วงฮะ แต่ในการยังแบบใหม่อยู่เลยเนาะ
ไม่ค่ะ
อืม
เพราะแกไม่ค่อยได้ใส่
แล้ว แล้วอยู่ๆแกแกไปได้ไงอะฮะ
แก แกป่วยมานานแล้วแหละแกก็ออดออดแอดแอดืเนาะ
อ ม ก็ซื้อเป็นกำลังใจเนาะแกก็ไม่ทนเนาะ อันนี้ของสยามแมคโครเนี่ยนะครับนี่สแตมป์ยังอยู่เลยครับ
ค่ะ
ค่ายดังเหมือนกันค่ายเบอร์สองครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเซ็นทรัลครับ ที่เยอะอันนี้ค่ายเบอร์สองสยามแมคโคร
<laughs>
นะครับตอนนี้ก็ ไม่มีปัญหาครับเดินดีใช้ยาว นะครับ เดี๋ยวตั้งเวลาก็เสร็จแล้วครับ
สายพอดีบ่
พอดี
ลองมึงแล้วบ่
แขนเท่ากันกันเลย
ใช่เท่ากันใช่ค่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นรอบกลางวันผมก็เข้ารอบกลางคืนนะครับมันจะเป็นวันที่มันได้เปลี่ยน นะครับตอนนี้ก็สองทุ่มกับอีก ยี่สิบตีไปยี่สิบนาที นะครับตีไปเลยยี่สิบนาทีครับ วันที่สิบเก้า วันที่ครบเลยนะครับเดือนนี้ สิบแปด สิบเก้าวันนี้วัน วันเสาร์นะครับ Friday แล้วก็ Saturday ครับ Saturday เรียบร้อยครับใช้ยาวครับร้อยเดียวครับ
เท่าไหร่คะ
กินทาน มาตรฐาน
ค่ะ
มีอะไรก็แวะมานะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
นี้มาดู Casio นะครับ ต่อ จะมืดๆนิดนึง เห็นไหมไฟถ้าอยู่ฝั่งนี้มันจะ สว่างดีเลยละ ตรงนั้นมันติดตรงที่ว่ามันต้องมันไกลไปนิดนึง ปุ่มทำไมมันไม่ติดอ่าเราเปิดดูนะครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับปุ่มมัน อืมแต่มันก็เด้งนะแล้วมันก็ถึงด้วย เกิดอะไรขึ้น โหมดไปที่เวลาปกติ เซต ไม่เปลี่ยน แปลกมากเลย ไม่เปลี่ยนเนาะ ปุ่มไม่เปลี่ยน ออกมา อย่างนี้เลย เอามาจิ้มดูเลย
เสียงอย่างเสียง
อืมอันนี้เดี๋ยวลองผมนี้ดูนะ ปึ๊บ โอเค ไม่มีปัญหาละ ใส่คืน ครับเดี๋ยวก็จะแนะนำวิธีตั้งเวลาให้ด้วยเนาะทีเดียวเลย
เดี๋ยวเบิ้ง
เพราะว่า มันก็ดูแล้วจะไม่ยากนะครับ รุ่นนี้ แต่รุ่นนี้ต้องทนุถนอมครับเพราะว่าเครื่องเขาบอบบางนะ
ค่ะ
อืม หานี้ปล่อยให้มันเสื่อมไหมไม่ได้เลยครับ ไฟฟ้ามันคือมันรับไฟฟ้าล้วนๆนะครับ แล้วพอไฟฟ้าเพี้ยนทีอ่ะแก้ยากมาก ดูโอลิงมันแปลกเนอะ โอลิงเขาแข็งติดติดตรงนี้เลยนะอ๋อไม่แข็งนี่เดี๋ยวต้องวางใหม่ เพราะมันไม่ตรงเดี๋ยวลงไปแล้วมันไม่สนิทกัน เขาลองไว้ก่อนนะครับ เนี่ย ลูกมีการลุยเห็นไหม อันนี้ลำโพงมันจะมันปกติมันจะไม่น้ำตาลนะ อันเนี้ย ต้องมีการลุยมาบ้างแหละ อืม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มันก็จะเสื่อมค่าไปเรื่อยฮะ ทีเนี้ยต้องระวังครับ
ใส่เล่นน้ำ
ใช่ครับ ตรงนี้เขาให้ใส่กันน้ำปกติครับ น้ำเบาๆอะครับ
ใจเล่นน้ำทะเล
โอ้จริงเหรอครับ
ไม่ใช่เรียนหน้าทะเลเด้อ
เออ
อันนี้เลยเหรอ จริงๆไม่ได้นะเรือเนี้ย ถ้าลงมาที่ขึ้นมานี่โชคดีมากๆครับ โชคดีมากๆที่ไม่เป็นไรอ่ะ นะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าโหมดตั้งนะครับ อันนี้คือโหมดเวลาปกตินะครับ ทีนี้ว่าผมจะเรียนว่าที่ผมบอกมีสองช่องอ่ะ เพราะว่า ช่องที่มีคำว่ามีตัว D กับตัวตัว T ใช่ไหมตัว T ตัว D หรือตัว R เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมขอส่องนิดนึงมันเล็กครับ อาร์ ดี แอล นะครับ ตัวที่เป็น ดี แอล เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะใช้เวลาปกติเป็นช่องที่ไม่มีคำว่า D ไม่มีคำว่า ดี แอล อยู่ข้างหน้าก็คือช่องนี้ ก็คือโล่งๆเลยเป็นเวลา
อืม
ปกติมาตรฐานไม่มีอะไรขวาง ทีนี้เซตเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้กดค้างครับ
ค้าง
เนี่ยมันจะปิด กระพริบกระพริบที่ตัวนี้เราก็จะใช้ตัวบนครับ ก็ใช้ตัวล่างเดียวกันนี่แหละ แต่เราไม่ได้ค้างไง ตัวล่างมันก็จะเลื่อนไปชั่วโมง
อืม
แล้วก็เลื่อนเป็นนาที กดไล่อย่างนี้ฮะ ทีนี้จะปรับเนี่ยก็ใช้ตัวบนปรับครับ เนี่ยสี่สามตอนนี้ ซึ่งตอนนี้มันเป็นแค่ยี่สิบ สี่ตีไปยี่สิบห้าเนาะแล้วก็กดอย่างนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวกดค้าง กดค้างก็ได้ อ่ะ กดค้างได้ด้วย
ค้างวิ่ง
มันก็จะเร็วขึ้น เรา ลองปรับเป็น เอาเอาเป๊ะๆเลยดีกว่าครับ ดูที่มือถือตอนนี้กี่นาที นะครับ ยี่สิบห้าจริงด้วย ก็ยี่สิบห้านะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันจะขึ้นละ ตัววินาทีมันขึ้นละ อ่ะ ขึ้นยี่สิบห้า แล้วมันจะขึ้นยี่สิบหกหรือยังล่ะ มันน่าจะ ถ้าจะให้เป๊ะต้องรอยี่สิบหกนะ ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะขึ้นกำลังจะขึ้นยี่สิบหกฮะ แต่ตัวนี้ยังไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะรอดีไหม หรือ น่าจะยี่สิบหก อีกนิดเดียวครับ เอาเป๊ะๆกับมือถือเลยฮะ ยี่สิบหกอ่าโอเคยี่สิบหกปุ๊บ ยี่สิบสี่ดูเป็นยี่สิบสี่นะครับ ทีนี้เราก็จะกลับมาที่ นิดนึงแก้ตรงที่วิ อ่าเห็นไหมไม่ทัน ไม่เป็นไร เราก็เปลี่ยนตรงกับยี่สิบหกเหมือนเดิมครับพอดีเมื่อกี้มันขึ้นวินาทีไปแล้ว ยี่สิบหก ห้าหกนะครับอ่าได้อันนี้น่าใกล้เคียงสุดแล้วครับทีนี้ก็ หมดนะครับนี่คือเวลาเวลาตรงแล้วนะครับแต่ทีนี้เข็มเนี่ยตัวเนี้ยที่มันมีตัวขอบบล็อกไม่ให้กดเรากดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวเข็มฮะ
ค่ะ เข็ม
จริงมันใช้ได้ก็คือกดเข็มมันก็จะวิ่งครับโดนไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะเข็มจะมันเป็นส่วนเฉพาะเข็มเลย
อืม
ตัวนี้โดนไม่ต้องโดนเลยครับเนาะถ้ามันไม่เพี้ยนอ่ะพอมันเพี้ยนปุ๊บมันต้องหมุนอีกรอบครับถ้าโดนแล้วมันจะไปข้างหน้า มันไม่ย้อนละมันไม่มันไม่ถอยหลัง ก็ต้องย้อนมาที่รอบ หนึ่งนะครับเป็นยี่สิบหก อันนี้เฉพาะเข็มเลยครับ ตั้งเลข สองปุ่มด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ ก็จะง่าย ทีเนี้ยยังไม่ได้ดูวันที่นะ เดี๋ยวไปดูวันที่กัน อันนี้ให้มันไปที่ที่ ให้มันตรงกันก่อน ที่ว่าตัวนี้ที่มันเร็วกว่าตอนแรกอะเพราะว่าลูกค้าไปโดนครับ มันก็เลยไปมันก็เลยไปแซง แซงแซงตัวดิจิตอลนะครับ แต่ถ้าโดนนิดเดียวมันก็ไม่ขยับนะปกติมันต้อง แช่นิดนึงอ่ะมันถึงจะขยับเมื่อกี้ นะครับ ต่อไปลงน้ำทะเลไม่ได้แล้วล่ะครับ ผมว่าลงน้ำสาดนี่ก็หนาวแล้วนะ มันน้ำทะเลนี่แบบ มันมันแรงกว่ามันกัดโลหะมากกว่า น้ำสาดมันจะเป็นคลอรีนฮะ มันก็กัดเหมือนกันในระดับหนึ่ง ใกล้แล้วครับ อีกนิดนึงฮะอีกชั่วโมง แล้วถ่านเครื่องนี้แพงด้วย
ค่ะ
อืมถ่านเครื่องนี้แพงกว่าแพงกว่าตัวพวกนั้นด้วยครับ มันใช้ระบบไฟล้วนๆนะครับ สองทุ่มยี่สิบแปดนะครับ ใกล้ละเดี๋ยวต้องปล่อยแล้วเดี๋ยวมันจะเลย ปล่อยแล้วหยุดเลยครับแล้วเราก็แตะเอา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทีนี้มันจะยี่สิบเก้าแล้วเราก็ไปยี่สิบเก้าเลยพร้อมกันเลย โอเคนะครับ ปึ๊บทีนี้ก็ไปดูวันที่กันครับ
อืม
อันเลื่อนโหมดนี้ครับ วันที่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้เดือนวันนี้วันที่ยี่สิบวันที่สิบเก้า
เก้า
วันที่ตอนนี้ไม่ตรงนะครับ ก็เหมือนกันครับ ก็คือพอมามาช่องวันที่ใช่ไหมครับ เราก็กดค้างเซตเพื่อจะ reset เหมือนกันครับ พอมันกระพริบปุ๊บเนี่ยมันก็คือการตั้งแล้ว เราใช้ปุ่มบนเนี่ยในการตั้งนะครับ เดือน สิบสอง ตรงนะครับ เราก็เลื่อนตัวนี้เลื่อนวันที่นะครับ แล้วก็ปรับไปวันที่ สิบเก้า กดค้างก็ได้เหมือนกันครับ วิธีเดียวกันครับ สิบเก้า เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ Saturday นะครับ ก็ตรงอยู่แล้วนะครับ Saturday ตรงอยู่แล้ว พอนี้หมดแล้วเราก็เลื่อนจนจนมันนิ่งครับ จนมันนิ่ง เราค่อยเปลี่ยนโหมดกลับมาที่เวลาปกติอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ครับผมก็ สองร้อยแปดสิบ ครับ ตัวนี้บริการเสริมให้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คิดว่าครับผม ครับผมมีสักครู่นะครับ ก็ต้องทอนนะครับ ยี่สิบบาท ครับมีอะไรก็แวะมานะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมครับพี่ เสร็จแล้วปิดจ็อบ